ไป นี่เล่นเพลเสร็จแล้วไปลอยกระทงกัน
A few moments later.
โอเค มาซื้อกระทงกันก่อนนะ กระทงเท่าไหร่ครับ
ไอ้ที่บอกสามสิบที่อ้อยขายอ่ะ อ๋อตรงนู้น
อ๋อ โอเค เราก็จะกำลังจะเดินไปนะ นี่ พระจันทร์เต็มดวงนะ น่ะ ไปกันเลย วันนี้วันที่สิบเก้านะครับ ลอยกระทง ไม่รู้มันจะมีเพื่อนคนไหนมาหรือเปล่า หรือว่ามีแต่ผู้ใหญ่ ไม่ยังยังไม่น่ามานะครับ แต่ผมมาก่อน มีกระเทียมขายไหมครับ
ฮะกระเทียมไม่มีมีแต่กระโทน
กระเทียม อ๋อ อันนี้ อันนี้ไม่มีกระเทียม ไม่เป็นไร อ่า ไหนสามสิบบาทครับ อันไหนสามสิบบาทนะครับ
ไหนอ่ะอันไหนดีล่ะ
เอา เอาไหนดี ทั้งหมดนี่สามสิบบาทใช่ไหมครับ
อันนี้เขาจองไว้แล้วนะ
อันไหนจองครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้จอง
อย่าเหมาอย่าเหมาใจเย็นๆอย่าเหมา
อันนี้จองแล้ว อันนี้อันนี้
ไม่เหมาครับ ไม่เหมา
อย่าเหมาอย่าเหมา
จ้าอันนี้กับแก้มถั่ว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 
คนรวยและสวยมากอย่าทำเป็นเหมา
มีสลัดมีหมูฝอยมีถั่ว
เอาถั่วกับแก้มอ่ะ
จ้า
อ่า เอาอันนี้
ถั่วเม็ดม่วงหิมพานต์
กี่บาทครับ
อ่าสามสิบ
เอาไปก่อนเดี๋ยวโอนให้เจ๊
อ่า
สามสิบ
อ่า
คิดไว้ก่อน
อ่า
โอเค
นั่นแหละ
ได้กระทงแล้วเนาะ
สองชิ้นใช่ไหม เดี๋ยวนกโอนให้นะ
นี่ ตรงนี้เป็นทะเลสาบในหมู่บ้านของผมนะครับ แม้เสียดายนะปีนี้ไม่มีกระเทียม
สั่งเบียร์พี่
อ่ะเอาปอถือถือถือ
อ่าแล้วไฟแช็กเอามาหรือเปล่า
ไม่เอาไม่เดิน
ไฟแช็กเอามาเปล่า
ไฟแช็กไม่ได้เอามาขอเขาดิ ขอเขาดิ น้องปอนจะไป
โอเคเดี๋ยวจิตเดี๋ยวจุดไฟก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปลอยกันนะ
วางยัง
ก็จุดไฟติดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปลอยกันเลยนะ นี่นะครับตรงนี้นะครับไปไปลอยกระทงเลย โอเคลอยเสร็จแล้วนะฮะก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับวันนี้ไปแล้วบาย